สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ ชั่วโมงเร่งด่วนครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาทางอุดรครับผม พาแม่ใหญ่มาเช็คเข่าครับผม ตามที่หมอได้นัดไว้เด้อครับผม มื้อนี้วันที่ 27 มีนาคม 67 ครับผม ครับ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ อาจจะเร่งด่วนไปเร็วจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง ก็จังใดก็แคปหน้าจอพิจารณาเบิ่งไปเอาครับพี่น้องเนาะ อาจจะบ่ได้เทียบชนให้พี่น้องเบิ่งปานใดครับผมในคลิปนี้ครับ เอา ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับผม ครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับนำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้องเอฟซีครับ หลายเซียนก็ลงไปก่อนหน้านี้เด้อครับพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นพ่อแสวง พ่อชนินครับ แล้วก็เลขพ่อไพบูลย์ครับผม เดี๋ยวติดต่อพ่ออีกทีหนึ่งนะครับผม โทรไปสองครั้งพ่ออาจจะยังบ่ว่างครับพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่ได้รับสายครับผม ครับ เดี๋ยวตามต่อให้ครับผม เลขพ่อไพบูลย์ครับ ไปรับชมรับฟังคลิปรวมเซียนลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ ลาวพัฒนารวมเซียนครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่เป็นเลขธูปที่เก้ามาเชียร์กับนำเชียร์จุดตั้งแต่วันที่ 21 เด้อครับพี่น้อง ออกลาววันที่ 23 แล้วก็วันที่ 25 ครับผม 58 สองรอบครับ ก็ยังเหลือ 53 กับ 38 ครับพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขธูปที่สองนี่ก็เป็นจุดที่พระธาตุโพนทองครับพี่น้อง ครับ 252 ครับผม ครับ เลขออก 258 งวดว่างหันครับพี่น้อง เหลือ 25 กับ 22 ครับ ขอขอบพระคุณแม่เอฟซีเด้อครับผม ที่เพิ่นได้โชคได้ลาภกับเลขธูปพระพิฆเนศ เพิ่นก็มาเป็นเจ้าภาพถวายกล้วยหอมทองครับผม ซื้อกล้วยหอมทองถวายองค์พระพิฆเนศวันพฤหัสหน้าครับพี่น้องครับ ขอขอบพระคุณเด้อครับผม เอามาสำนักแรกครับผม เลขลาวพัฒนาป้าดาครับผม ลาวพัฒนาป้าดาครับ งวดว่างหันเข้าที่ 58 เด้อครับผม เลขวิ่งรูดของเพิ่น งวดนี้ 6 กับ 8 ครับพี่น้อง เน้นไปที่ 8 เลขวินบนล่าง 680145 ครับ เลขเบิ้ล 88 66 11 55 และ 44 ครับผม เด่นเดินดี FC ส่งให้ครับพี่น้อง ว่างหันเข้าที่ 8 ครับ งวดนี้ได้ 012 ครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ 27 มีนาคม 67 012 ครับ ลาวพัฒนาพ่อบางพลีครับพี่น้องครับ พ่อหันเพิ่นหลุดครับผม ครับ งวดนี้เด่นบนล่าง 4 กับ 6 ครับ ชุด 2 ตัวบนล่าง 40 41 42 49 60 61 62 69 และ 64 เน้นไปที่ 42 49 62 69 และ 64 ครับ กันเบิ้ล 44 และ 66 ชุด 10 หน่วยบน 2 3 6 10 หน่วยล่าง 5 6 9 ครับ เลขคนภูเขาครับผม หลักร้อยเข้าที่ 2 ครับพี่น้อง เข้าที่ 2 งวดนี้เพิ่นจัดให้อีกสูตรพิเศษครับพี่น้องเนาะ วิ่งรูดบนล่าง 2 กับ 3 เน้นไปที่ 2 ครับ 2 กับ 4 นี่ไปทั้งร้อยทั้ง 10 บนเด้อครับผม เพิ่นเขียนมา 100 บวก 10 บนครับ 2 กับ 4 เน้นไปที่ 2 ครับ เลขติดบนล่าง 7 8 9 ชุด 2 ตัวบนล่าง 43 53 44 54 45 55 และ 46 56 ครับ ลาวพัฒนาคนภูเขา ครับ เลขแม่นางสุรินทร์ครับ ว่างหันเข้าที่เลขวิ่งรูด 8 ครับ งวดนี้ได้ 6 กับ 2 ครับพี่น้องเนาะ 6 กับ 2 ครับ ก็จะมีเลขวิน 5 1 0 4 7 6 2 ครับ ชุด 2 ตัวบนล่าง 63 68 69 06 16 และ 56 46 47 และ 66 ครับ เลขเพิ่นรู้สึกว่าสิไปทางเลข 6 หลายครับพี่น้องเนาะ 3 ตัวมี 563 549 และ 462 ครับ วิ่ง 2 กับ 6 ครับพี่น้อง 2 ตัวมา 1 ตัว เลขพี่ประกายครับผม ครับ เข้าที่หลัก 10 หลักหน่วยบน 5 8 ควบคู่กันครับ งวดนี้วิ่งบน 1 กับ 9 หลัก 10 เน้นไปที่ 1 ครับ หลักหน่วยเน้นไปที่ 3 4 5 เด่น 5 สุดๆ ครับพี่น้องเนาะ ประกบคู่ 2 ตัวบน 13 15 93 95 ครับ เด่นไปที่ 15 ครับ ชุด 3 ตัวบน 715 915 ครับผม ลาวพัฒนาพี่ประกาย ลาวพัฒนาเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้อง วิ่งบนล่าง 403 ครับ สามตัวบน 906 90 906 603 954 538 สองตัวบนล่าง 0347 03 74 79 06 93 09 กันเบิ้ล 66 ครับ ครับ เลขพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ เพิ่นส่งมาในไลน์แถมท้ายให้เด้อครับผม เป็นเลขล่างสูตรใหม่ครับ สี่คู่มี 25 26 15 และ 16 ครับผม เพิ่นคิดค้นสูตรได้อีกครับพี่น้องเนาะ เลขล่างลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง สี่คู่นี้ครับ แล้วก็มาขอโทษขออภัยพี่น้องที่ครับผม ลอกชุดเต็ม 36 คู่บ่หมดครับพี่น้องเนาะ พี่น้องที่แคปไว้เป็นข้อมูลเด้อครับผมนี่ครับ 36 ตัวบนล่างพ่อชนินครับ เน้นเอาหลักร้อยประกบใส่ให้เป็นเลข 3 ตัวเด้อครับพี่น้องครับ เลขหลักร้อยพ่องวดนี้คือ 890 ครับ เด่นไปที่ 8 และ 9 ครับ ประกบ 36 คู่นี่แหละครับพี่น้อง ดึงเด่นออกมาเลยครับผม ยังไงก็ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ ถ้าศูนย์ไม่มา ถ้าเบิ้ลไม่มีครับ ว่าหันกับเข้าที่ 28 และ 58 เลยครับ คือเป็นเลขชุดเดิมเลยครับพี่น้องเนาะ ใช้ได้ตลอด ถ้าศูนย์กับเบิ้ลไม่มา เอาแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง อาจารย์ผู้ครับผม ว่าหันเข้าวิ่งรูด 8 ครับพี่น้องเนาะ งวดนี้อาจารย์ผู้ได้วิ่งรูด 1 กับ 3 ครับผม 1 กับ 3 เด่นไปที่ 3 ครับ ชุด 2 ตัวบนล่างอาจารย์ผู้ให้ 12 32 13 33 14 34 เน้นไปที่ 32 14 และ 34 ครับผม นี่คือลาวพัฒนารวมเซียนเด้อครับพี่น้อง พิจารณาเบิ่งเอาครับผม เอาครับพี่น้องครับผม กะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้อง แนวทางตัวเลขครับ ลาวพัฒนาครับ เมื่อกี้น้ำเชี่ยเพิ่นพาแม่ใหญ่ขึ้นไปเทิงตึกโรงพยาบาลเพิ่นเด้อครับผม เพิ่นว่าเพิ่นจับบัตรคิวได้เบอร์ 5 ครับพี่น้องเนาะ คิวที่ 5 ครับผม คิวที่ 5 เอา ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 27 มีนาคม 67 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ